แม่หมูเผยรอยยิ้มสดใสหลังป๊ายปายเปิดโหมดน่ารักขี้อ้อน ตกหัวใจยกให้เป็นลูกอีกคน ทั้งนี้เพิ่งเจอกันครั้งแรก โดนเสน่ห์ความเป็นธรรมชาติของนักร้องนักแสดงป๊ายปายโอริโอ คู่จิ้นของหนุ่มนุกธนาดล ตกหัวใจเข้าอีกรายสำหรับแม่หมูพิมพกา คุณแม่ของพระเอกหนุ่มนายณภัทรเพราะแม้เพิ่งจะเคยเจอกันเป็นครั้งแรก แต่ป๊ายปายก็ให้ความเป็นกันเอง แถมปาความน่ารักขี้อ้อนใส่แม่หมูรัวๆ จนแม่หมูตกหลุมรัก ทั้งกอดทั้งหอม แถมยังป้อนลูกชิ้นของโปรดของป๊ายปายให้กินเองกับมือ โดยแม่หมูได้โพสต์ภาพคู่กับป๊ายปายผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่าป๊ายปายไอ้เต้าลูกชายบวกลูกสาว ก่อนที่ป๊ายปายจะเข้ามาคอมเมนต์แบบอ้อนๆว่าคิดถึงแม่หมูทำเอาแม่หมูใจละลาย เข้ามาตอบกลับด้วยความเอ็นดูว่าอยากกินอะไรลูกปะมากินข้าวกัน จากนั้นป๊ายปายได้เข้ามาตอบกลับด้วยว่าอยากกินลูกชิ้นครับแม่ ซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักมุ้งมิ้งของทั้งคู่กันอย่างหนาแน่น